3 วิธีฝึกแมวง่ายๆ ไม่ให้แมวข่วน นี่ก็คืออดีตตอนที่น้องข่วนบ่อยมากค่ะ วิธีที่ 1 ถ้าแมวกัดไม่ควรใช้มือเล่นกับแมวโดยตรง เพราะจะทำให้น้องคิดว่าเรากำลังเล่นด้วยเลยกัดเต็มที่เลย วิธีที่ถูกต้องก็คือเมื่อแมวข่วนให้เราลองโอ๊ยดังๆ แล้วก็เดินออกมา ทำให้แมวรู้ตัวว่าเราไม่อยากให้ข่วน ฝึกบ่อยๆน้องก็จะเลิกข่วนไปเองค่ะ วิธีที่ 2 เวลาเล่นกับแมวให้ใช้ของเล่นแมวแทนการใช้มือ เพราะเป็นการฝึกให้น้องข่วนของเล่นมากกว่าข่วนมือเรา แถมยังช่วยให้แมวและทาสสนิทกันมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ถ้าใครไม่มีของเล่นแมวก็ใช้เชือกแทนได้ แถมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ วิธีที่ 3 แมวจะชอบให้จับบริเวณใบหน้า เช่น แก้ม คาง เพราะมีต่อมที่ช่วยหลั่งสารฟีโรโมน ทำให้แมวรู้สึกปลอดภัย แต่จะไม่ชอบให้จับส่วนท้อง เพราะเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดในร่างกายของแมว